สวัสดีครับ ช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ วันนี้ 11 สิงหาคม 2564 ครับ มีท่านผู้ชมทางบ้านถามมา มากเหมือนกันครับว่า โครงการเยียวยาผู้ปกครอง 2,000 ต่อนักเรียน 1 คนนั้น คนที่เรียนมหาวิทยาลัย เรียนระดับมหาวิทยาลัยจะได้เงินเยียวยา 2,000 นี้ด้วย หรือไม่ได้ครับ คำตอบครับ โครงการเยียวยาผู้ปกครอง 2,000 ต่อนักเรียน 1 คนเขาจ่ายนักเรียนชั้นอนุบาลเป็นต้นไปถึงระดับม.6 ครับ สายสามัญแต่ถ้าเป็นสายอาชีพจ่ายถึงระดับปวส. ผู้เรียนระดับมหาวิทยาลัยปริญญาตรีขึ้นไป ไม่ได้รับ 2,000 บาทนี้ครับ แต่ฟังให้จบ ผู้เรียนมหาวิทยาลัยมีโครงการเยียวยาเหมือนกัน คนละโครงการกับโครงการนี้ ก็คือ ถ้าเรียนระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยของรัฐ รัฐบาลกับมหาวิทยาลัย ช่วยค่าเทอมสูงสุดถึง 50% นะครับ ส่วน ถ้าเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน รัฐช่วยค่าเล่าเรียนคนละ 5,000 ฟังรายละเอียดครับมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ ช่วยลดค่าช่วยค่าเทอมเขาทำแบบนี้นะครับ นักศึกษาก็จ่ายค่าเทอมเต็มจำนวนไปก่อน หลังจาก มีการดำเนินโครงการแล้ว มหาวิทยาลัยจะคืนเงินให้ในส่วนที่จ่ายไป ค่าเทอมมหาวิทยาลัยของรัฐนะครับใครจ่ายค่าเทอมไม่เกิน 50,000 จะได้คืนครึ่งหนึ่ง นะครับ เช่น สมมติจ่ายค่าเทอมไม่เกิน 50,000 สมมตินักศึกษาท่านหนึ่งจ่ายค่าเทอมไป 20,000 บาทก็จ่ายไปเต็มไปก่อน 20,000 พอโครงการนี้เสร็จแล้วนะครับโครงการนี้สำเร็จได้งบประมาณไปแล้ว มหาวิทยาลัยได้รับเงินจากรัฐบาลไปแล้วนะครับ มหาวิทยาลัยจะคืนเงินให้กับนักศึกษาที่จ่ายค่าเทอมไปแล้วเต็มจำนวนนะสมมติว่าเขาจ่ายไป 20,000 ก็คืนให้ 10,000 คืนให้ถึง 50% กรณีค่าเทอมนักศึกษารายใดจ่ายไม่เกิน 50,000 บาทนะครับ แต่ถ้านักศึกษารายใดจ่ายค่าเทอมเกิน 50,000 แต่ไม่เกินแสน 50,000 บาทแรกจะได้ลด 50% 50,000 บาทหลังแต่ไม่เกินแสนนี้ ลด 30% แต่ถ้านักศึกษารายใดจ่ายค่าเทอมเกินแสนจะมีการคิดลด 3 ระดับก็คือ 50,000 บาทแรกลดให้ 50% 50,000 บาทหลัง ลด 30% แล้วก็ส่วนที่เกินแสน เกินไปเท่าไหร่ลดอีก 10% นี่มหาวิทยาลัยของรัฐทำแบบนี้ ส่วนวิธีจ่ายนักศึกษาจ่ายเต็มไปก่อน แล้วมหาวิทยาลัยจะคืนเงินให้ทีหลังนี่มหาวิทยาลัยของรัฐนะครับ กรณีมหาวิทยาลัยเอกชนทีนี้รัฐช่วยค่าเล่าเรียนคนละ 5,000 ก็เช่นเดียวกันมีลักษณะการจ่ายเช่นเดียวกันกับมหาวิทยาลัยของรัฐคือนักศึกษาจ่ายค่าเทอมเต็มจำนวนไปก่อน พอโครงการนี้สำเร็จไปแล้วนะครับโครงการ เยียวยานักศึกษามหาวิทยาลัยสำเร็จไปแล้วนี่ ทางรัฐบาลก็จะมีการจ่ายเงินเข้าไปให้มหาวิทยาลัย มหาวิทยาลัยก็จะคืนส่วนที่ 5,000 บาทที่รัฐบาลช่วยนักศึกษานี่ คืนเป็นเงิน 5,000 บาทให้กับ ผู้เรียนมหาวิทยาลัยเอกชนนะครับโดยการจ่ายค่าเทอมเต็มไปก่อนแล้วจะได้รับคืน 5,000 ส่วนของเอกชนเป็นแบบนี้นะครับซึ่ง ไม่เกี่ยวกับกันกับโครงการเยียวยาผู้ปกครอง 2,000 ต่อนักเรียน 1 คนเพราะโครงการเยียวยา 2,000 ต่อนักเรียน 1 คนนี้เป็น ตั้งแต่นักเรียนอนุบาลถึงไม่เกินปวส. ส่วนปริญญาตรีก็เหมือนกับที่เราเล่ามาเมื่อกี้นะครับ สวัสดีครับ